สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ แก้เอวกระโปรงนักเรียนตัวนี้นะคะ กระโปรงนักเรียนตัวนี้นะคะ รอบเอวเขาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะทำให้ได้ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้องเลาะขอบเอวออกนะคะ แล้วก็ เลาะจีบออกโดยรอบนะคะ
Color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit?
ตัวนี้เราจะแก้เข้านะคะ การแก้เข้าก็ต้องลดลงหลายนิ้ว เราก็จะต้องจำเป็นต้องเลาะ จีบออกทุกจีบนะคะ
But I might peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
แต่ละจีบนี่คือเลาะออกให้หมดเลยนะคะ กระโปรงตัวนี้มีกระเป๋าลับนะคะ เราจะต้องเอากระเป๋าลับเขาออกมาก่อนนะคะ กระเป๋าลับนี้นะคะ เราจะเอา ไว้ติดกับคืนหรือว่าไม่เอาเลย เราก็ต้องตกลงพูดคุยกับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการกระเป๋าลับเหมือนเดิม ราคาก็อาจจะแพงขึ้นกว่าที่ เราจะคิดนะคะ
Everything I gave you.
การคิดราคางานนะคะ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ
But I might peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Pull I till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
เราก็ลองขยับจีบดูนะคะว่าเราจะเอาเข้าเท่าไหร่
Poor baby. Think I'll be a bad girl. Have fun.
จีบตัวในสองจีบเราจะขยับไม่เยอะนะคะ แต่จีบตัวริมเราจะขยับเยอะ
I'd peel you back
จากนั้นเราก็ลองใช้เข็มหมุดกัดดูนะคะ การขยับตรงนี้มันแล้วแต่นะคะ บางที มากน้อยเราก็ต้องดูที่ความเป็นไปได้นะคะ เราจะลองใช้เข็มหมุดกัดดูนะคะ แล้วก็ใช้ชอล์กวาดรอยที่เราคิดว่าเราจะเย็บรอยใหม่ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะเย็บเราจะต้องเอาเข็มหมุดออก เนี่ยนะคะ ลองขยับจีบหน้าดูลักษณะนี้นะคะ ก็คือการขยายเราก็จะขยับจีบออกนะคะ การเก็บเอวเข้าเราก็จะขยับจีบให้มัน เข้าไปนะคะ ทำให้ช่วงเอวมันเล็กลง ทำประมาณนี้นะคะ ใช้ชอล์กขีดไว้เป็นแนวทางนิดนึง ก็กัดเข็มหมุดแบบนี้นะคะ โดยรอบเลย กัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลองวัดดูให้มันได้ สามสิบสี่จุดห้า เซน เราก็มาดูรอยที่เราวาดไว้นะคะ ถ้ามันไม่ตรงให้เราลองขีดให้มันตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันโดยรอบทุกจีบนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเย็บจีบนี่เราจะต้องมั่นใจว่าเอวที่เราจะเย็บนี่มันพอดีนะคะ
But I might peel you back until I find.
วิธีแก้เอวกระโปรงนักเรียนก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่แหละเราก็จะขยับตรงจีบ กระโปรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแก้เข้าเราก็ต้องทำให้จีบมันซ้อนกันเยอะๆนะคะ ถ้าเราขยายออกแล้วก็ขยายตรงจีบออก อย่างถ้ากระโปรงตัวนี้นะคะ เราไม่ทำจีบแต่เราไปเก็บข้างเก็บสะโพกก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันหลายนิ้ว แต่อันนี้คือลูกค้าต้องการเก็บผ้าไว้เพื่อที่จะใส่ในอนาคตนะคะ จะได้มาขยายออกได้
Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. Mm. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a Pill to swallow. Polite till I have a reason why going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until I find what I need.
วัดสอบดูเอวนะคะ ให้ได้รอบเอว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ หรือสามครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบสี่จุดห้า เซนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเข้าขอบ
Till I have a reason why going for the kill till you're left hollow.
สำหรับมือใหม่นะคะ เราจะต้องเรียนรู้หลักเซนกับหลักนิ้วควบคู่กันไปนะคะ บางคนชอบถามว่าทำไมเราพูดเป็นนิ้วแต่ตัวเลขเราไม่เป็นนิ้วนะคะ เราต้องการให้เรียนรู้ควบคู่กันไปนะคะ หลักนิ้วหลักเซน
Who
ทำการตัดส่วนเกินของที่เราจะวนหัวออกนะคะ
loves you better than I do? On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit?
ถ้าเกิดว่ากระโปรงตัวใหญ่มากๆนะคะ เราจะต้องเก็บสะโพกด้วยนะคะ เก็บสะโพกก็คือการเก็บด้านข้าง แต่ตัวนี้ก็คือลูกค้าต้องการแค่เอวเข้านะคะ
I'd peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby.
พอวนหัวเรียบร้อยเราก็ทำการทับเส้นโดยรอบนะคะ
Everything I gave you, squeeze Till it bleeds through. Now I know what I gotta do. Mm. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to
สอยตะขอกลับให้เหมือนเดิม
Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I, till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ